โรงเรียนอนุบาลธรรมดาในมณฑลหูหนานที่มีเด็กที่ไม่ธรรมดา แม้อากาศจะหนาว แต่เด็กทุกคนต่างก็มาเข้าเรียนและเล่นกับเพื่อนๆ แต่เด็กเหล่านี้ดูยังเล็กกันอยู่เลยนะครับเนี่ย
2 ถึง 4 ปีค่ะ เป็นเด็กที่อยู่อนุบาลแห่งนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆจึงยุ่งอยู่กับการเล่นมากกว่านั่งเรียนนั่นเองครับ
เด็กๆแต่ละคนอายุเท่าไหร่กันบ้างล่ะครับ ช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ คนนี้2 ขวบ คนนี้5 ขวบ คนนี้2 ขวบค่ะ
เด็กคนแรกเพียงแค่มองผ่านๆน่าจะมากกว่า2 ขวบนะครับ หรือว่าเราตาฝาดไป
คนนี้2 ขวบค่ะ
เด็กคนนี้2 ขวบจริงๆหรือนี่ เป็นเด็กที่อุดมสมบูรณ์จนเรารู้สึกสะดุดตาครับ หนูน้อยแทะเป็ดด้วยมือเดียว แถมยังกินเกี๊ยวที่ใหญ่เท่าใบหน้าเป็นของว่าง ไม่มีอะไรที่น่าอึดอัดไปกว่าการนั่งรถเพื่อความปลอดภัยนางเอกของเราในวันนี้ที่ไม่อาจปล่อยของกินให้หลุดมือไป
ชื่ออะไรจ๊ะ
ว่าไง
ชื่ออะไรเอ่ย
ตอนต้น
อ๋อตาต้านะ
เธอฝันอยากจะชิมอาหารทั้งหมด ขอแนะนำให้รู้จักกับหนูน้อยตานต้านแสนอวบอ้วนหมู่บ้านชนบทในเขตฉางซามณฑลหูหนานมีบุคคลโด่งดังที่ไปไหนมาไหนเหมือนเป็นบ้านของตัวเอง
สวัสดีครับป้า
สวัสดีจ้า
รู้จัก
<laughs>
ตานต้านไหมครับป้า
รู้จักตานต้านไหมครับ
อ๋อ แกน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวแกก็มาแล้ว แถวเนี้ยมาขอขนมขออาหารคนแถวนี้กินบ่อยๆ แกหิวอยู่ตลอดเวลาเลย
แกชอบกินเนื้อนะคะ หน้าใหญ่มาก
อ้วนๆนะคะ
<laughs>
ใช่
ใช่หน้าใหญ่
ไปทางโน้นดูสิ
เดินไปทางโน้นเลยครับ
ทางที่ผู้คนบอกมีเด็กๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่ครับ
หนูหนูรู้จักตานต้านกันหรือเปล่าอะ
รู้จักตานต้านไหมหืม
ช่วยบอกเราหน่อยเถอะนะ
นี่ไงตานต้านเห็นไหมตานต้านเอ้ย
โอ้
มา
จ๊ะเอ๋ตานต้านสวัสดีจ้า หนูน้อยตัวกลมตุ้ยนุ้ยรวมถึงแก้มเต่งกลมโตเห็นแล้วอยากจะหยิกสักครั้งสองครั้งจริงๆครับเมื่อเทียบกับเด็กรุ่นเดียวกันหนูน้อยตานต้านดูแข็งแรงกว่ามาก
มานี่เร็วมาหาลุงหน่อย
ท่าทางของหนูน้อยที่ยังไม่คุ้นกับทีมงานของเราเห็นแล้วยิ่งน่ารักจริงๆ
มาเร็ว
แกยังไม่คุ้นนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะ
หนูน้อยตานต้านคือเด็กผู้หญิงครับ แม้เวลาปกติหนูน้อยจะเป็นสาวน้อยแสนร่าเริงแต่เธอก็มีเวลาที่อ่อนไหวง่ายนั่นก็คือเวลาอาหารครับ เคี้ยวกัดลิ้มลองรสชาติ ทันทีที่ตื่นนอนก็จับของกินเข้าปากไม่มีหยุด ถึงอย่างนั้นหนูน้อยก็ยังกินข้าวต่อได้ทันทีครับ อร่อยหรือเปล่าจ๊ะอย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดด้วยล่ะ
ข้าวนี่ไม่เยอะไปสำหรับเด็ก2 ขวบหรอครับเนี่ย
แค่นี้ไม่เยอะไปหรอกค่ะ ปกติต้องพูนกว่านี้ วันนี้ก่อนกินข้าวแกกินเยอะแล้ว ก็เลยลดข้าวลงค่ะ นี่น้อยแล้วล่ะ
ชามข้าวของเธอเท่ากับชามของผู้ใหญ่ครับ แม้หนูน้อยจะกินทันทีที่ตื่นมา แต่เธอก็ยังกินข้าวจนหมดถ้วย ยังไม่ทันได้หยุดพักคุณย่าก็ยื่นบางอย่าง ซาลาเปานี้เปรียบเสมือนของหวานล้างปากของหนูน้อยครับทว่าคุณแม่กลับมาแย่งไปซะอย่างนั้น
ทำไมอีกล่ะให้แกกินเข้าไปเถอะนา
แล้วก็เป็นอย่างที่คิดครับ หนูน้อยที่ถูกแย่งอาหารแสดงความไม่พอใจ
โมโหแล้วเนี่ยอ๋อ
เวลากินมักอ่อนไหวง่าย หนูน้อยชักสีหน้าด้วยความเสียใจครับ
โอ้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 แม่แกล้งเหรอ
เอาซาลาเปามาหน่อยเร็ว
ฮะ
เดี๋ยวหนูน้อยก็ตรอมใจหรอก
เออ นี่ ย่าให้เองนี่ลูกนี่ลูกย่าให้แล้วนี่เอาซะ
สำหรับคุณย่าแล้วหลานสาวคือที่หนึ่งครับ
หยิบสิ ถือไว้ถือไว้
เมื่อได้ของกินกลับมาหนูน้อยก็เงียบอีกครั้ง
กิน
เหมือนปู่ย่าตายายที่เอาของกินมาปลอบเวลาร้องไห้ หนูน้อยต่านต้านก็ได้ซาลาเปาจากคุณย่าครับ
ทำไมถึงแย่งแกล่ะครับ
แย่งแกทำไมเหรอครับ
แย่งไปทำไมครับ
เห็นแกกินไหมคะ แกกินเยอะเกินไปแล้ว จนตอนนี้อ้วนมากแล้วล่ะ
แต่ก็น่ารักดีนี่นาฉันจะให้แกกินตลอดเลยถึงจะอ้วนก็ให้อ้วนไปเถอะนะ
ด้วยความรักของคุณย่าทำให้หนูน้อยได้ซาลาเปาไปครอง หนูน้อยกำลังอารมณ์ดี แต่แล้วคุณแม่ก็มาแย่งซาลาเปาไปอีกครับ เธอจึงเอาซาลาเปาอีกมือใส่ปากด้วยกลัวว่าจะถูกแย่งอีก หนูน้อยกลัวถูกแย่งแม้แต่เสี้ยวเดียวจึงรีบเคี้ยวจนเต็มปากครับ ช้าช้าหน่อยก็ได้ต่านต้าน
ดู
หนูน้อยต่านต้านยอมสละแม้ชีวิตเพื่อของกิน เราชั่งน้ำหนักดูว่าหนูน้อยจะหนักแค่ไหน ดูสิครับ น้ำหนักเท่าไหร่31 กิโลกรัม ไหนมาลองชั่งเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างหนูน้อยแสนน่ารักคนนี้ดูบ้างครับ หนักเท่าไหร่ 13 กิโลกรัม แล้วพี่สาวที่อายุ 5 ขวบล่ะครับ หนักเท่าไหร่ 19 กิโลกรัม หนูน้อยต่านต้านมีรูปร่างและน้ำหนักที่สุดยอดมากๆครับ รอบเอวของหนูน้อยคือ 80 เซนติเมตร ส่วนรอบเอวของคุณยายข้างบ้านอยู่ที่ 72 เซนติเมตรเท่านั้นครับ ตกลงใครผิดปกติกันแน่เนี่ย
เอวเล็กกว่าต่างต้านอีกนะครับ
อืมค่ะ
ด้วยรูปร่างที่ใหญ่กว่าผู้ใหญ่ทำให้เสื้อผ้าของหนูน้อยอยู่ที่ไซส์ XXL ครับ
นี่เราหนักขึ้นแล้วนะ ช่วงปีใหม่กับตรุษจีนเนี่ยมีของกินเยอะแยะเลย แกก็เลยกินเข้าไปเยอะมากเลยค่ะ น้ำหนักเยอะขึ้นมากเลยนะ หืม
คุณแม่บอกว่าปีนี้หนูน้อยหนักขึ้นมากครับ
เอามา
รถเข็นเด็กที่เมื่อปีก่อนเธอยังนั่งได้สบายๆ ตอนนี้แม้จะนั่งเฉยๆก็ดูลำบากครับ
อ่าอ้าวค่อยๆค่อย
แม้ตัวหนูน้อยจะเข้าไปได้ แต่ว่า สำหรับหนูน้อยแล้วนี่คือรถเข็นเด็กที่เล็กมากๆจริงๆครับคุณผู้ชม
ๆเอาไป <laughs>
ตานต้านกินเก่งกว่าเด็กรุ่นเดียวกัน แกมีอาหารที่ไม่ชอบบ้างหรือเปล่านะ
มีอะไรที่แกกินไม่ได้บ้างไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ แต่ถ้าที่ไม่กินก็จะเป็นพวกของเปรี้ยวๆกับของเผ็ดๆ
ทีมงานจึงลองให้ส้มรสหวานอมเปรี้ยวครับ หนูน้อยดูสนใจของกินที่เพิ่งเคยเห็น แต่ทว่าอาจเป็นเพราะรสเปรี้ยวของส้มทำให้หนูน้อย คายออกมาทันทีเลยครับ ตานต้านส้มเนี่ยมีวิตามินเยอะมากรู้ไหม ลองกินหน่อยเถอะ แต่ว่าหนูน้อยกลับไม่ยอมกินท่าเดียวเลยครับ แกหนูไม่ชอบของเปรี้ยวนี่ ถ้าอย่างนั้นอาหารเผ็ดๆล่ะครับ คราวนี้ลองให้เป็ดรสชาติเผ็ดหวานตานต้านจะกินไหวไหม หนูน้อยไม่ดีรอครับ รับน่องเป็ดเข้าปากทันที และแล้วประสาทรับรสก็เริ่มทำงาน หนูน้อยเริ่มกินเป็ดอย่างอร่อยอร่อย เธอดูยังพอกินไหวครับ แต่ก็น่าจะเผ็ดไม่น้อย ไหวไหมตานต้าน
เผ็ดไหม หืม
หนูน้อยดูจะกินเผ็ดเก่งไม่น้อยครับ แต่ไม่นาน หนูน้อยก็ตัวแข็งทื่อ ตานต้านโอเคไหม ถึงจะอร่อย แต่ว่าหนูไม่ชอบของเผ็ด ตานต้านรู้สึกเสียใจ และขว้างเป็ดทิ้งกับพื้นครับ อีกไม่นานหนูน้อย ก็คงจะกินเป็ดรสเผ็ดหวานนี้ได้อย่างอร่อยแน่นอน
พ่อของตานต้านอ้วนหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะผอมมาก แกเริ่มอ้วนตั้งแต่อายุได้3 เดือนแล้วล่ะค่ะ
หลังจากนั้นคุณแม่ของตานต้านก็ให้ดูอะไรบางอย่าง นี่คืออะไรล่ะครับ ใบสูติบัตรตานต้านนั่นเองครับ หนูน้อยเกิดมาด้วยน้ำหนัก 3 กิโลกรัมเป็นปกติ แม้ตอนแรกเธอจะไม่ต่างจากเด็กทั่วไป แต่หลังจากอายุได้ 3 เดือน หนูน้อยก็เริ่มอ้วนขึ้น น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของหนูน้อยทำให้คุณแม่ลำบากไม่น้อยเลยครับ
อ่ะ
จะอุ้มลูกทั้งทีทำไมถึงเหนื่อยแบบนี้นะเนี่ย
อุ้มแกได้นานเท่าไหร่ล่ะครับ
2 นาทีค่ะ จากนั้นก็วางลงแล้วก็ค่อยอุ้มใหม่อีกทีหนึ่ง
แม้คุณย่าจะรักใคร่เอ็นดูหลานสาวไม่น้อยแต่คุณย่าก็ไม่สามารถอุ้มหนูน้อยได้ครับ
เออ เออเออเออ เออ
จนต้องถอดใจลง
โอ้ย6 เดือนก่อนยังอุ้มได้อยู่เลยค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยโอ้ยอุ้มไม่ไหวแล้ว
ถึงเวลาอาบน้ำที่ตานต้านไม่ชอบแล้วครับ ไม่นานเธอก็ระเบิดเสียงร้องไห้อย่างที่คิดครับ เวลานี้จำเป็นจะต้องได้ของกินอันเลิศรส ทันทีที่ขนมช็อกโกแลตรสหวานเข้าปาก เวลาอาบน้ำก็กลายเป็นเวลาเล่นสนุกซะอย่างนั้นครับ งั้นเรามาดูการอาบน้ำของหนูน้อยตานต้านกันดีกว่า
มีอะไรเป็นพิเศษเวลาที่ต้องอาบน้ำให้แกไหมครับ
อาจจะต้องถูตัวทุกซอกของผิวเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทุกปล้องที่มีเลย
ทั้งตัวของหนูน้อยมีแต่เนื้ออวบอ้วนเป็นปล้องๆครับ จึงจำเป็นต้องให้คุณแม่ผู้ละเอียดอ่อนทำคุณแม่เช็ดทุกซอกทุกมุมราวกับกำลังเกาจุดที่คันอยู่ครับ แล้วคุณแม่ก็กำลังจะทำงานบ้านที่เหลือ แต่หนูน้อยต่านต้านก็เอาแต่ร้องเรียกหาคุณแม่ครับ จึงต้องมาปลอบหนูน้อยโดยที่ยังไม่ทันได้ทำงาน ความจริงการอุ้มแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิดครับ จะออกไปข้างนอกสักทีก็แสนยาก นั่นเพราะว่าหนูน้อยที่เอาแต่ร้องตาม เมื่อคุณแม่ไม่อยู่ หนูน้อยก็ว้าวุ่นใจ จะทิ้งหนูไปไหน หนูน้อยร้องเรียกคุณแม่ที่หน้าประตู แม่จ๋า
แกดื้อขึ้นมากเลยล่ะ เอาแต่ตามฉันตลอดเลยเหนื่อยมากค่ะ อยากให้แกผอมลงกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
ฉันเองก็คิดอยากให้แกน่ะผอมลงกว่านี้สักหน่อย เป็นแบบนั้นก็คงดีนะคะ
อืม
ตอนนี้แกดูอ้วนเกินไป แกน่าจะผอมกว่านี้นิดหนึ่ง
ถึงจะพูดแบบนั้น แต่เมื่อเห็นหลานกินอาหารได้เก่ง คุณย่าก็ปลื้มใจไม่น้อยครับ
ฉันคิดว่าเวลาที่ตานต้านกินกับหัวเราะดูน่ารักที่สุด
อืม อ่า ถ้าผอมกว่านี้หน่อย
เพราะแบบนี้หนูน้อยตานต้านก็ไม่เคยไปห่างจากคุณย่าเลยสักนิดครับ ตานต้านชื่นชอบการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆทว่าร่างกายอันอวบอ้วนทำให้เล่นตามเพื่อนไม่ทันจนโมโหครับ
โอ้ทำไมมีอะไรจ๊ะ
ตานต้านแกไม่ค่อยคล่องแคล่วว่องไวเหมือนเด็กคนอื่นเขานะครับ เล่นด้วยลำบากครับ
กระดานลื่นคือของเล่นที่เด็กชอบที่สุดครับ แค่นั่งลงไปแล้วก็ลื่นลงมาก็พอ แต่ว่าตานต้านนั้น แม้จะนั่งลงไปด้านบนก็ยังทำได้ลำบากเลยครับ
อ่ะอุ๊บ
แม้คุณแม่กับคุณครูจะช่วยกันอุ้มขึ้นไป หนูน้อยที่ทรงตัวไม่ได้สุดท้ายก็ไหลลงมาแล้วก็ล้มตึง
โอ้โอ้ <laughs>
เป็นยังไงบ้างตานต้าน
โอ้ โอ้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 โอ
โอ้โอ้โอ้ไม่ร้องนะ
้
ในเวลาที่ไม่ได้ดังใจ สิ่งเดียวที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้คืออาวุธลับของคุณแม่ครับ นั่นคือลำไย เมื่อแกะเปลือกลำไยของโปรดของหนูน้อย แล้วใส่เข้าปาก เสียงร้องไห้ก็หยุดทันทีครับ เรื่องที่สนุกที่สุดในโรงเรียนก็คือเวลาของว่างครับ ทุกคนต่างรู้ว่าตานต้านใหญ่แค่ไหน จึงให้ขนมปังเพิ่ม2 อัน แถมยังป้อนขนมอื่นให้ก่อนอีกด้วย เป็นผู้หญิงที่ได้รับความรักสินะครับเนี่ย เพื่อนแต่ละคนต่างผลัดกันป้อนขนมให้ตานต้าน เป็นภาพที่อบอุ่นใจจริงๆครับ ระหว่างทางกลับบ้าน หลังจากที่แยกย้ายกับเพื่อนๆ หนูน้อยตานต้านก็หยุดเดินและอยู่กับที่ครับ ด้วยน้ำหนักที่พุ่งสูงทำให้ข้อต่อไม่แข็งแรง เสียวจี๊ดที่ข้อต่อจริงๆ แล้ววันนี้ก็จบลงที่การออดอ้อนให้คุณแม่อ
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ
ุ้ มเช่นเคยครับ
เวลาที่แกเดินนานๆก็จะทำให้แกน่ะเหนื่อยง่ายมากค่ะรู้สึกได้เลยว่าแกเดินได้ลำบากขึ้นเรื่อยๆเห็นแกเป็นแบบนี้ทีไรก็รู้สึกปวดใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะฉันสงสารแก
ด้วยความเป็นห่วงจึงพาหนูน้อยไปหาหมอครับ แม้หนูน้อยจะไม่ชอบเครื่องฟัง แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณหมอครับตานต้านแข็งแรงดีไหมครับ ต่อไปควรทำยังไง
เออ แข็งแรงค่ะ ดีดีมากแต่ตอนนี้แกแค่พยายามให้ควบคุมอาหารก็พอแล้วล่ะค่ะพยายามอย่าให้อ้วนกว่านี้
จะทำตามที่หมอสั่งหรือเปล่าครับ
ต้องค่อยๆนะคะ ช้า
เช้าตรู่วันต่อมา คุณแม่อุ้มหนูน้อยตานต้านออกมานอกบ้านครับ วันนี้มีธุระข้างนอกกันเหรอครับเนี่ย จะไปไหนกันครับ
ๆไปไปมาเร็ว ไปออกกำลังกายนะไป
จะไปไหนล่ะครับ
ไปออกกำลังกายค่ะ
การออกกำลังแสนสดชื่นเริ่มในตอนเช้าครับ ก่อนอื่นก็เริ่มจากการเดิน และวิธีหลอกล่อของคุณแม่ก็คือขนมนั่นเองครับ
เอาไหมเอาไหม
ขนมที่ใกล้แค่เอื้อมแต่เอื้อมไม่ถึงให้ตายสิหน้า
มามามา ตามมา
เพื่อสุขภาพของหนูน้อยตานต้าน วันนี้จึงเริ่มลดปริมาณอาหารของหนูน้อยให้น้อยลงครับ
ถึงจะกินน้อยก็อ้วนค่ะ ส่วนตัวแล้วฉันคิดว่ามันเป็นเพราะพันธุกรรมของแกเองนะคะแต่ถึงอย่างนั้นเราก็พยายามจะลดอาหารให้น้อยลงเผื่อว่าแกจะผอมลงได้บ้าง
จากนี้หนูน้อยตานต้านต้องลดอาหารการกินให้น้อยลง โดยมีคุณแม่และคุณย่าคอยช่วยเหลือ แม้ทีมงานจะเอาขนมปังมาล่อ
โอ้ไม่มาด้วย
แต่หนูน้อย พยายามอดกลั้นจนเราทึ่งไม่น้อยครับ
อยากกินก็อยากนะ
ตานต้าน หนูนี่สุดยอดไปเลย แล้วพฤติกรรมการกินของหนูน้อยก็เปลี่ยนไปครับ ตานต้านที่ไม่เคยสละอาหารที่มี กลับแบ่งของกินที่มีให้ทีมงานของเรา เห็นแบบนี้แล้วน่าเอ็นดูไม่น้อยเลยครับ อีกไม่นานตานต้าน
อ่ะ
คงจะมีรูปร่าง S-line อย่างแน่นอนครับ
โอ
อืม <laughs> เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นตั้งเยอะนะ
้
นานมาแล้วที่ตานต้านไม่ได้ออกไปข้างนอก เพราะรูปร่างอันใหญ่โตของหนูน้อยทำให้คุณแม่ไม่คิดจะออกไปไหน วันนี้คงคิดอยู่นานทีเดียวครับ แค่เริ่มต้นก็ไม่ง่ายซะแล้ว
อ่ะค่อยๆ
หนูน้อยตานต้านติดแงกอยู่บนรถเข็น ในที่สุดหนูน้อยก็นั่งจนได้ครับ วันนี้ไม่ควรจะมีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางเลยนะครับ เอาละครับ จุดหมายปลายทางของวันนี้ ตลาดใกล้ๆครับ การปรากฏตัวของตานต้านทำให้ผู้คนมองกันเป็นตาเดียว แต่สายตาของพวกเขาดูจะคุ้นชินกันไม่น้อยเลยครับ ที่แรกที่มาถึงคือร้านเสื้อผ้าเด็ก เพราะอากาศที่หนาวขึ้น คุณแม่จึงตั้งใจมาซื้อเสื้อกันหนาวตัวใหม่ให้หนูน้อย แล้วคุณแม่ก็เห็นเสื้อน่ารัก แต่ดูมันจะเล็กเกินไปหน่อยนะครับเนี่ย
นี่เสื้อเด็ก2 ขวบแต่ว่าอ้วนเกินไปใส่ไม่ได้แล้วนะคะ แกต้องใส่ของเด็ก6 ขวบค่ะ
ในที่สุดครับแทนที่หนูน้อยจะได้เสื้อตัวเล็กแสนน่ารัก กลับต้องใส่เสื้อผ้าสำหรับเด็กอายุ 6 ปี ตานต้านใส่เสื้อจัมเปอร์สีชมพู เห็นแบบนี้แล้วก็ดูไม่เลวเหมือนกันนะครับ เมื่อใส่ชุดสวยแล้วจุดหมายต่อไปที่คุณแม่พามาก็คือสนามเด็กเล่นครับ เพราะรูปร่างของหนูน้อยทำให้คุณแม่ไม่เคยพาเธอมาสักครั้งเดียว เห็นตานต้านมีความสุขก็ทำให้รู้สึกปลื้มใจไม่น้อย
แกอ้วนมากนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้พามาหรอก เออฉันก็กลัวว่าแกจะไม่คุ้นชินกับสังคมภายนอกนะคะ ต่อไปเนี่ยฉันจะพยายามช่วยให้แกปรับตัวเรื่อยๆนะ
หนูน้อยตานต้าน ขยันออกกำลังแล้วเจอกันใหม่ ด้วยรูปร่างที่แสนสวย